พื้นข้างล่างเนี่ยมันทรุดเพราะข้างล่างมันเป็นทรายพอทรายมันหนีไปเธอสังเกตไหมพื้นมันไม่เรียบเพราะนั้นครูมีโครงการจะทำก็คือเอากระเบื้องเหล่านี้ออกแล้วลงอัดใหม่ แล้วลงแกรนิต
ให้สวยงามเลยใช่ไหมคะพื้นเรียบไม่ไม่เกิดอุบัติเหตุ
คือ อ่าให้สวยงาม อ่าพื้นเรียบ เออแบบนั้นเออนี่คือที่หนึ่งนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองคือตอนนี้กำลังจะบูรณะศาล ต้นโพโลใหม่ กำลังบอกคุณไปยังครูเราทั้งหมดนะเพราะว่าน่าจะว่าตอนนี้สภาพสีก็มันไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นก็จะบูรณะใหม่เจ้าพ่อติดดินเจ้าแม่ทับทิมและท่านพญาทรงสุเดชก็อยู่อย่างสวยงามนะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของอาคารนะครับ อาคารนะอาคารเนื่องจากว่าเรามาก็หลายปีอะสีมันต้องเริ่มทาสีใหม่ นะครับแต่ถ้าบริเวณนี้เฉพาะบริเวณนี้นะ ส่วนต้นไม้ต้นไม้คือว่าตกแต่งนะอาจจะไปสวนก็เป็นสวนตรงนี้ คือต้องการทำเป็นสวนระดับเตี้ยให้มองไปแล้วมัน see through flow เข้าไปไม่ไม่มันไม่บัง
ถ้าถ้าเป็นส่วนนี้ก็อาจจะเป็นแหล่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะก็เลยจะทำ
เลยทำเป็นสวนสวนสไตล์คล้ายๆสวนหินน่ะจะเป็นสวนพืชเตี้ยๆมันไม่สวยไม่บังตา
ก็คือแบบว่าจะเปลี่ยนตรงพื้นแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีขึ้นให้ทุกอย่างโปร่งขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจะได้สะอาด
อ่าดูโปร่งใช่ใช่ ใช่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 
อะไรอะ
สัมภาษณ์เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณรอบเนี้ยค่ะว่าอาจารย์มีความเห็นเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้ยังไงอยากให้มีอะไรปรับปรุงอะค่ะใช่ค่ะพื้นที่ด้านหน้าโรงเรียนอย่างเช่นอาจจะว่ามีจุดที่สามารถก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือมีมุมอับ
ค่ะ ตรงนี้
หรือว่ามีจุดที่สามารถเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆเช่นแบบยุงชุมหรืออะไรแบบนี้ค่ะมีอะไรอยากให้เปลี่ยนแปลงไหมคะเกี่ยวกับทัศนวิสัยตรงข้างหน้าโรงเรียนตรงนี้ค่ะ
เออ ตรงไหน เฉพาะตรงไหนเฉพาะหน้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะเฉพาะเนี่ยค่ะจดจดลานจอดรถไปเนี่ย
อ๋อคือปกจริงๆถ้ามองมามันดูแล้วมันไม่ไม่ค่อยที่จะแบบ สวยงาม
อืม
คือว่าถ้าเกิดว่ามีการ จัดตกแต่งพวกไม้ไม้ดอกอะไรเงี้ยที่มันสวยงามกว่านี้ดูโอเคอยู่
อ๋อ ให้ดูสวยงามจะได้ดู
แต่ในแต่ในเรื่องพื้นที่มันมีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าเพราะพื้นที่ของ ของโรงเรียนเรามันมี เล็ก
ให้ดูสวยงามจะได้ดู
แต่ในแต่ในเรื่องพื้นที่มันมีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าเพราะพื้นที่ของ ของโรงเรียนเรามันมี เล็ก มันมีน้อย แล้วในเมื่อพื้นที่มีน้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การจัดรูปแบบเหมาะสมดีแล้ว นะครับแต่ในพื้นพื้นในเรื่องความสวยงามก็โอเค
อืม อ๋อให้ดูแบบโปร่งตาสวย
นะครับและในเรื่องความสะอาด
สะอาด
นะครับขอให้ดูแลในเรื่องของการจัดการความสะอาดให้ดูดีกว่านี้ นะครับนะครับ
มีมาสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ้าวว่า
เอ่อขอเชิญทีมงานมาตรงนี้ได้
ว่า ว่า
อ่าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะคือหนูเนี่ยนะคะมาทำสัมภาษณ์เกี่ยวกับวิชาสุขศึกษาสำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบโรงเรียนนะคะอย่างหนูเนี่ยก็ทำพื้นที่บริเวณตั้งแต่หน้าโรงเรียนจนถึงลานจอดรถอยากถามความเห็นคุณลุงยามว่ามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้อย่างเช่นอาจจะมีอะไรให้ปรับปรุงเพิ่มเติมพื้นที่มีอะไรที่เอออาจจะมีจุดก่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆหรือว่าจุดที่เป็นมุมอับหรือจุดที่ก่อเกิดเชื้อโรคเป็นเช่นเป็นแหล่งยุงชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยากอะไรให้เปลี่ยนแปลงไหมคะ
สวัสดี ไอ้ตรงเนี้ยบริเวณเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
ที่จริงอ่ะแม่บ้านเนี่ยเขาจะให้เก็บเศษใบไม้ไม่ไม่ไม่มีใครเก็บ
อ๋อ
ต้นโพ
เป็นเรื่องของความสะอาดเนาะคะ
เรื่องความสะอาดแล้วมันก็เพาะยุงด้วย
อ๋อค่ะ
ไม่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 มีใครเก็บ
อ๋อ
ต้นโพ
เป็นเรื่องของความสะอาดเนาะคะ
เรื่องความสะอาดแล้วมันก็เพาะยุงด้วย
อ๋อค่ะ
เพาะยุงด้วย แล้วก็ ต้นโพนะมันน่าจะน่าจะทำให้ดีกว่านะไม่มีไฟไม่มีอะไร
เป็นมืดไปหน่อยนะคะ
มืดมืดไป
ทำให้แบบสภาพทัศนวิสัยดูไม่ค่อยสวยงามนะคะ
เออต้องตัดอะไรนะถ้าถ้าที่ไหนมันโล่งๆอ่ะพวกยุงมันก็จะไม่มี
อ๋อค่ะ
นะ
รับน้อง
แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
ก็ ก็ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงเพราะมันเราก็ทำกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ก็คือหลักๆก็คือมีเรื่องของความสะอาดแล้วก็อยากทำให้ดูโล่งตาดูสวยงามอย่างนี้ใช่ไหมคะจะได้ไม่ต้องเกิดแหล่งเพาะเชื้อโรคแหล่งยุงชุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณคุณยามมากเลยนะคะ
เออ ให้ลงอะไรดูใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะที่เรามาสัมภาษณ์เฉยๆอะค่ะ สัมภาษณ์ว่าค่ะคืออยากสอบถามความเห็นเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณรอบข้างตรงเนี้ยค่ะว่าอยากให้มีการปรับปรุงหรืออะไรยังไงไหมคะอย่างเช่นมีจุดที่สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้หรือมีจุดที่เป็นที่รับสายตาหรือว่าเป็นจุดที่สกปรกและอาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆค่ะตรงแค่บริเวณข้างหน้าเนี่ยค่ะมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ โดยรวมก็ดีอะค่ะแต่ก็ มีตรงด้านหลังนิดหน่อย ตรงนี้ มันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนแบบว่า เหมือนมุมอับอะ
อ๋อเป็นมุมอับที่รับสายตาเนาะ
ใช่
อ๋อแล้ว
ด้านหลังศาล
ค่ะแล้วมีตรงไหนอีกไหมคะ
ก็ไม่มีแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณ